ผู้ควรรับทักขิณา นัยยะที่แปด ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการ ย่อมเป็นผู้ควรแก่ของคำนับ ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ธรรมห้าประการเป็นอย่างไร คือ เป็นผู้เชื่อฟัง เป็นผู้ฆ่าได้ เป็นผู้รักษาได้ เป็นผู้อดทนได้ เป็นผู้ไปได้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้เชื่อฟังเป็นอย่างไร คือภิกขุย่อมตั้งใจ ใส่ใจ สำรวมใจ เงี่ยโสตลงฟังธรรม เมื่อผู้อื่นแสดงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้เชื่อฟังอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้ฆ่าได้เป็นอย่างไร คือภิกขุย่อมอดกลั้น ละ บรรเทา กำจัด ทำให้สิ้นไป ให้ถึงซึ่งความไม่มีแห่งกามวิตกที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมอดกลั้น ละ บรรเทา กำจัด ทำให้สิ้นไป ให้ถึงซึ่งความไม่มีแห่งพยาบาทวิตกที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมอดกลั้น ละ บรรเทา กำจัด ทำให้สิ้นไป ให้ถึงซึ่งความไม่มีแห่งวิหิงสาวิตกที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมอดกลั้น ละ บรรเทา กำจัด ทำให้สิ้นไป ให้ถึงซึ่งความไม่มีแห่งอกุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้ว ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้ฆ่าได้อย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้รักษาได้เป็นอย่างไร คือภิกขุเห็นรูปด้วยตา ได้ฟังเสียงด้วยหู ได้ดมกลิ่นด้วยจมูก ได้ลิ้มรสด้วยลิ้น ได้สัมผัสโผฏฐัพพะด้วยกาย และได้รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจแล้ว ย่อมไม่ถือเอาทั้งหมด หรือย่อมไม่ถือเอาโดยเป็นส่วนๆ ย่อมปฏิบัติเพื่อสำรวมอินทรีย์นั้นไว้ อันเป็นสิ่งที่เมื่อไม่สำรวมแล้ว พึงเป็นเหตุให้ธรรมอันเป็นบาปอกุศล คืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้รักษาได้อย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้อดทนได้เป็นอย่างไร คือภิกขุเป็นผู้อดทนได้ต่อเย็นร้อนหิวระหายสัมผัสแห่งเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลาน เป็นผู้อดทนได้ต่อคำหยาบคาย เป็นผู้อดทนได้ต่อทุกขเวทนาทางร่างกายที่บังเกิดขึ้นแล้วอันกล้าแข็งเผ็ดร้อนไม่เป็นที่ชื่นใจ ไม่เป็นที่ชอบใจ สามารถปลิดชีพเสียได้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้อดทนได้อย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้ไปได้เป็นอย่างไร คือภิกขุย่อมเป็นผู้ไปสู่ทิศที่ไม่เคยไปตลอดกาลนาน นี้คือธรรมเป็นที่ระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นที่สำรอกเป็นที่ดับหาเครื่องเสียบแทงมิได้โดยเร็วพลัน ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้ไปได้อย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แลเป็นผู้ควรแก่ของคำนับ ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า